มื้อนี้นำเสนอเมนู ลาบปลาบึก ต้มยำปลาบึกพี่น้อง นี่พี่น้อง เตรียมไว้เรียบร้อยครับผม นี่คือปลาบึกเด้ ค้างหม้อขึ้นนะผม ตะไคร้ ใบบักกูด บักพริกแห้งตำลงไปพี่น้อง เกลือใส่นำจักหน่อย สองหยุบ ไว้เป็นฮากผักชีพี่น้อง พอน้ำเดือดแล้วครับผม เอาปลาบึกลงไปพี่น้อง นี่คือเนื้อปลาบึกเด้ นี่พี่น้อง พอใส่ไปแล้วครับผม ตามไปด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่จ้างก็บ่แซ่บ บักนาวพี่น้อง นาวใส่ลงไปสองยิ้ม ต้มยำสูตรนี้ให้หอมบักนาวพี่น้อง บ่ได้ใส่บักขามเปียกพี่น้อง ให้มันหอมบักนาว สูตรเด็ดเด้ ห้ามเถียง อันนี้ขี้ตมปวกพี่น้อง ขี้ตมปวกตักออกพี่น้อง เพิ่นว่ามันสิคาวว่าซั่นว่า ตักออกมันจั่งบ่คาว นี่ตักออกไปก่อนพี่น้อง ห้ามเถียงเด้ เชฟใหญ่มือบ่ล้างซะอย่างพี่น้อง ซั่นดอกว่า หลังจากนั้นพี่น้อง เอาใส่น้ำปลาลงไปครับผม ใส่น้ำปลาลงไป เนี่ย พอแต่สุกแล้วพี่น้อง ไวปานตั๋ว <laughs> ใส่มะเขือนะโมลงไปพี่น้อง อิหยังล่ะมะเขือนะโม มะเขือเทศนี่ล่ะพี่น้อง นะโมตัสสะ มะเขือเทศ เนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผักพี่น้อง ต้นหอม ซี่กิน ชีฝรั่งพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้ นี่ซิกเนเจอร์พี่น้อง ใบกะเพราลงนำมันจั่งหอม เนี่ย สูตรเด็ดเด้ ห้ามเถียง รับรองแซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง เนี่ย อันเป็นว่าเสร็จพิธีพี่น้อง ปิดไฟไว้เรียบร้อย โรงเรียนจีน ฮะ บ่ต้องซิมยากพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน เชฟใหญ่มือบ่ล้างซะอย่าง ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เนื้อที่ฟักไว้แล้วพี่น้อง เอามาลาบพี่น้อง นี่คือลาบปลาบึกเด้ ลาบสูตรก้อยพี่น้อง สิคั้นใส่มดแดงก็ได้ สิคั้นใส่บักนาวก็ได้พี่น้อง สูตรนี้คั้นใส่บักนาว เพราะว่ามดแดงบ่มีพี่น้อง สูตรคั้นบักนาวก็แซ่บคือกัน สูตรคั้นใส่มดแดงก็แซ่บคือกันพี่น้อง เอ้า อันนี้สูตรคั้นบักนาว เพราะว่ามดแดงหายากเสียเหลือเกิน เนี่ย บีบบักนาวใส่พี่น้องครับผม บีบบักนาวแล้ว คั้นให้มันเข้ากันพี่น้อง คั้น เนี่ย สูตรคั้นบักนาวเด้ คั้นบักนาว บักนาวใส่สามยิ้มพี่น้อง เกือบพอหน่วย เหลือเปียงหนึ่งพี่น้อง หน่วยหนึ่งอย่ามันส้มโพด เนี่ย คั้นพี่น้อง พอคั้นแล้วแล้วพี่น้องกะ เนี่ย ใส่น้ำปลาแดกลงไป คั้นน้ำปลาแดกให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง มันจั่งนัว ปลาแดกต้มเองเด้อ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง ระดับเชฟใหญ่มือบ่ล้างซะอย่าง เอ้า เร็วๆ เข้า หิวแล้ว หิวแล้ว เนี่ย จุ้ย บุย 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 เนี่ย พอได้แล้วพี่น้อง ใส่บักพริกลงไป ข้าวคั่วลงไป เนี่ย นัวแท้แน่นอนพี่น้อง วัตถุดิบจากธรรมชาติพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่านั่นล่ะ ใส่ลงไปเนี่ย แซ่บแท้แน่นอน ฮะ บัดนี้ตามด้วยน้ำปลาจักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อย อ้าว ใส่เผื่อไว้พี่น้อง เผื่อใส่น้ำ เอา พอดีละ คิดว่า เอ้า บัดนี้ คนให้มันเข้ากันพี่น้อง หยุม ขยุม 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 บ่โคเลเด้ คั้นอย่างเดียวตอนนี้พี่น้อง สูตรก้อยพี่น้อง ผู้ใดมักกินดิบก็เอาไปเสิร์ฟกินได้เลยพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เอาผักใส่พี่น้อง นี่ก็คือต้นหอม ชีจีน ชีฝรั่งคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง เอาใส่ลงไปพี่น้อง เนี่ย แล้วก็ขยุมขยุมพี่น้อง คั้นให้มันเข้ากัน เนี่ย ก้อยเด้ กินดิบก็ได้พี่น้อง ผู้ใดอยากกินดิบเหนียวดีเป็นตาหน่าย แต่ว่าสูตรนี้เอามาคั่วพี่น้อง นี่ใส่น้ำลงไป เอามาคั่วเด้ เนี่ย แล้วก็เอาลงไปพี่น้อง เอาลาบลงไป เนี่ย ลาบคือกันพี่น้อง ลาบแบบคั่ว ปรุงแล้วจั่งมาคั่วพี่น้อง มันจั่งหอม หอมข้าวคั่ว หอมหยังไปนำกัน เนี่ย สูตรนี้แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง สูตรก้อยแล้วเอามาคั่วนี่ โอ้ย หอมเป็นตาหน่ายครับผม เทิงหอมเทิงมันพร้อมเด้ เนี่ย เอา ถ้าเบิ่งบ่เชื่อ ห้ามเถียงเด้ คันบ่แซ่บจ้างก็บ่เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> เชื่อข่อยโลด <laughs> เชฟใหญ่มือบ่ล้าง ใส่เอาหยอดน้ำจักหน่อยพี่น้อง มันสิแห้งโพด เนี่ย เอาบัดเนี่ย เป็นได สูตรก้อยแล้วเอามาคั่วพี่น้อง แซ่บแน่นอนพี่น้อง แซ่บ แซ่บจนเลียมือพู้นล่ะ บ่แซ่บไปโรงพยาบาลโลดก็ยังว่า มา บัดเนี่ยพี่น้อง เสร็จพิธีพร้อมเสิร์ฟ เนี่ยพี่น้อง ต้มนี่ นี่คือต้มยำปลาบึกพี่น้องเนี่ย หน้าตาออกมา พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่ลาบพี่น้อง ลาบปลาบึก หอม บ่ต้องห่วง แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง มา กินนำกันบัดนี้ บ่เว้าหลาย เจ็บคอ
จุดสตาร์ทอันดับแรกใน กทม. เนี่ย อยู่ที่เขตหนองแค